อู้ หนืดๆเลยตรงนี้นี่
ผมไม่ได้วิ่งลงนี้กันหรอก
โอ้โห นี่ครับ
เมื่อกี้สวัสดีครับ
เสียพีนี่ก็เจอครับ
เมื่อกี้ขับรถมาโดนรถเก๋งตัดหน้าไม่รู้ว่าจะลงไปหาเรื่องอยู่
ฮะ นี่ เก๋าอ่ะ
เบรกใส่เลยอ่ะโอ
โอ้
นักเล้งจัด
ยคอยไปดูคลิปแล้วกันนะ
ครับ
<laughs> ถ่ายไว้อยู่นะ
จริงเหรอ
<laughs> จริง
โอ้ตายแล้ว
<laughs> เออ อู้ อู้ย้ายบ่อยอีกแล้วเหรอ
ย้ายครับ
อู้
โอ้นี่ บ่อนี้ได้อยู่
มีย้ายบ่อยแก
สามร้อยเที่ยว
ฮะ
บ่อนี้
โอ้
สองร้อยกว่าแล้ว
เหรอ
วิ่งยาวเนาะ
เนี่ย
ครับ
งานยาวเลยเหรอ
งานไม่ยาวแล้วงานดินครับ
โอ้ครับ ตายแล้ว
วันนี้มาขายรถเหรอครับ
ฮะ
หรือว่ายังไงครับ
ไม่ขายแล้ว
อย่ามาพูดอย่างนี้เขา
งานเยอะงานเยอะไม่ขายหรอก
เขา เขาขายแล้วเขาขายรถเขาไม่มีรถขับแล้ว
<laughs> ฮะ
เขาขายรถไปเขาไม่มีรถขับแล้ว
นี่
จริง
โอ้
ขายไปแสนแปด
แล้วก็ไหนว่าเสียพีจะเอาอ่ะ
ให้เขาไปเจอเขาอยากได้
ฮะจริงเหรอ
เขาไม่รู้ว่าขายผมก็เลยบอกว่าพี่ขาย
ขายให้เสียพีคนเดียว
โอ้ย
เออ
ถ้าผมขายงั้น
ก็ไหนบอกขายให้คนอื่นนี่ล่ะ
งั้นงั้นผม ผมซื้อต่อพี่ห้าสิบผมไปปล่อยคนอื่นเจ็ดสิบห้า
เออ
เอากำไรก่อน
โอ้โอ้
ใครมาหน้า
ฮะ
ใครมาหน้าลงมาเยี่ยว
เอาลงลง โอ้ ย้ายบอยแล้ว นี่ครับวันนี้เจ้านมเย็นก็มาวิ่งกับทีมงานเสียกาดแล้วนะครับ อืมฝุ่นตลบเลย เออ อุ้ย ถอยมาถอยเสียบเลยเฮ้ยเฮ้ยถอยมาจากนี้ โบกมาโบกมา โอ้ ถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยเออ เออเทียบหน่อยเทียบหน่อย เออ
มันไม่ทันกันเลยไม่ได้ถ่ายสักที
ฮะ
มันไม่ทันกันเลยไม่ได้ถ่ายสักที
เหรอ นี่ โอ้ รถเสียพีสู้นมเย็นไม่ได้เลยว่ะ
โอ้ ตายแล้ว ไม่ใช่รถพี่แล้ว
เอออ้าวเหรอ โอ้ยตายเลย เอามาวิ่งอยู่นี่มีคนจะขอซื้อแล้ว ตายเลย ยังไงนี่ ฮะ มาวิ่งงานอยู่นี่มีคนจะขอซื้อรถนี่เอาไงนี่ ฮะ นี่หางานมันรอยังนี่ ฮะ
และเดือนสิ้นเดือนนี้ก็ได้พี่
ฮะ
มันหมดแล้ว มันหมด
จะอยู่หรือจะไปรอชมนะคันนี้นะ
แค่ว่าเมื่อวานแกไปทำสุด หัวมันดูขับดิ
อู้
แล้วแล้วแล้ววันนี้เหรอก็ดูขับ
มีแต่ล่องอย่างเดียวเลยงานนี้
วันนี้เป็นเงิน
อยู่กับเจ้าแมวครับ สามสองศูนย์ วี ทู โอ้นาดินสวยๆเลยครับ ควบคุม control โดยจานเต้ โอ้ฝีมือลอกนาไม่ธรรมดาครับ แม่ จานเต้บอก นะครับ รถเก่าไม่เป็นไรขอให้แอร์เย็นนะ เออ แต่บุ้งกีใหญ่ขนาดนี้ตักแป๊บเดียวก็เต็มแล้ว พอละมั้ง <laughs> เป็นไงบ้างยาง โอ้ว้า หนักซะด้วยดีนี่เนี่ยนี่พอแล้ว โอ้จัดหนักแท้จัดเต้ จัดหนักแท้ จัดหนักแท้ <laughs> กลัวดินไม่หมดป่ะ
ไก่ที่หมาย
วิ่งไกลป่ะ
อืมน้ำมันหมดแล้ว
ฮะ
อันหนึ่งหมดแล้ว
เติมเท่าไหร่วันนี้
อันหนึ่ง
เติมพันหนึ่งได้กี่เที่ยวแล้วอ่ะ
เก้า
เก้าได้อายุสิบไหม ได้ไหม
ตึงอ่ะ
ตึงเหรอ ว้า
ขนาดขนาดเหยียบแบบ เบาแบบ เก่าก็สองพันกว่าแล้วนะ
โอ้
เท่ากัน
นี่เอ็งเหยียบเบายังตามเสียพีทันเลยเนี่ย
พูดพูด
ผมวิ่งรอบพันพี่
ฮะ
ทั้งเขามาไทยว่าวิ่งรอบพันเองไปกับเกณฑ์สองคน
บอกไป
คนคนที่ว่าจะซื้อนี่แหละ
ไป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 
ไปนำเลยให้เสียพีขับตาม
ไปก่อนเลย
<laughs> ไป เดี๋ยวนั่งไปกับเสียพี
ไล่กันอยู่สองคันนี่แหละทั้งวัน
เนี่ยเอาแล้วคันอื่นอ่ะ
คันอื่นเขาชิ่งกันหมดแล้ว
เอา
มีตะโลดอยู่คันหนึ่งวันนี้น้ำมันน่าจะหมดสองพันมั้งตะโลด
ไม่ใช่รอบสุดท้ายแล้ววะนี่
ก็ยังว่า
น้ำมันหมดเนาะ หนืดหนืดเลยตรงนี้วะ
ผมมันเลยเหลือน้ำมัน เติมเผื่อไว้แล้ว
เอื้อเอื้อ วิ่งไม่ใช่ขาละสิบวะนี่ ฮะ
ไม่แน่ใจพี่ ในเมืองนู่นน่ะ
โอ้
ลองดูลองดู
สรุปเขาจะเอาจริงเหรอ
แฮะ
ฮะ
เอาจริง
จริงเหรอ
วันจันทร์รู้เรื่อง
เฮ้ยวัว
มาตื่นมาตื่น
วัวตื่นรถ รถไฟเยอะ
วันจันทร์นี้รู้เรื่อง
โอ้ยคนขับพี่ตกงานเลยเนี่ย
อ้าว จะมาตกอะไร
โอ้
ก็ไหนจะให้ไปวิ่งมัน
มันเขาขุดหรือยัง
เอามะนาวมาวิ่งกระโชนมาถอดไว้ก่อน
อืม
อุ้ย
เอาวิ่งเดี๋ยวไปงานบุญไม่สวยอีก
ตาย
อืม
โอ้แล้วจอดไว้บ้านดีกว่า <laughs> ไปหาวางยาก่อนดิ
อืม
เดี๋ยวผมไปหาวางยาไว้ก่อน
ไหน
เอาไหม
โอ้ดูคลานก็ไกลอยู่นั่นนี่ โอ้ผมเร็วอะไรไล่ปั๊มสายไม่ทันโอ
เพิ่งขึ้นบ่อไหม้ <laughs>
<laughs> ปั๊มสายไปถึงไหนไม่รู้ นู่น
ขึ้นไปตั้งไกลแล้ว
เออ
ตายเลยอย่างงี้เสียชื่อเสียง
แล้วบอกรอบ รอบช้าได้ยังไงนะนะเออพูด
อ
ไปริ้วเลยีนะ
พอขับไปก็บ่นอีก
<laughs> พอกลับช้าก็ไม่ได้เที่ยว
ใช่
ไม่ได้บน
โอ้ยจันตี โอ้
โอ้ยอู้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 
ทำไมแกไม่หลบ
อู้เด็กอะอู้
ขวาวะ
อู้ อ้าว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 ยังไงลูกเป้ เออมะเขือมะเขือ
วัยรุ่นจับป่า
อู้อ้าวไอ้คันนี้วิ่งด้วยเหรอ
ใช่
อืม
หกศูนย์หกศูนย์ไม่ทิ้งเลย
อู้หูป้าเลย
จี้อย่างเดียว
รถกระบะวิ่งเร็วเลยว่ะเมื่อกี้
เร็วกว่าเราอีก
นี่ดูครับคอมมันเร็วครับตามปั๊มสายไม่ทันเลยครับ
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นปั๊มสายแล้ว
<laughs>
ไม่เอาไปเรื่อยๆเลย
โอ้ทันแล้วเว้ย
รอบยังเหลือ ผมไม่ได้กดเลยผมไปตามรอบ อ่าเด้ปั๊มสายอู้
โอ้ย จะอยู่หรือจะไปเนี่ยคันนี้ คนขับก็ตกงาน ถ้าไปนี่ตกงานเลยเนี่ยไม่ตกล็อกถ้าเขาเขาบอกว่าเขามีงานมันเนาะ
ผมว่า ก็เราก็หารถให้ขับเนาะ
ใช่
ผมว่า
เขาบอกว่าเขามีงานมันวิ่งก็ผมก็จะซื้อข้อเกษตรให้วิ่งอยู่ เออ
คุยกับใคร
เนี่ยคุยกับกล้องเนี่ย
ไฟท้ายมันไม่เท่ากันนะ
อืม
ต้องเปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่นะครับ
โอ้อีกแหละ โอ้ไฟท้ายเห็นชัดดีป่ะ ฟับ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 ยิ้มแสบอะไรกลางวัน
แสบตาครับ แสบแสบแสบ
ไม่ใช่กลางคืนที่ไหน
แต่กลางคืนน่าจะแสบ
อืมกลางคืนไม่ค่อยได้วิ่งหรอก
หอนดีแท้
รถเสียพียังหอนสู้ไอ้นั้นไม่ได้เลย
ผมขอยกครับผมไม่มีกลวยนะครับ
โอ้ยเอาแซงดิ เออ <laughs>
ติดปูนแล้ว <laughs>
นี่แซงเลยเหรอ
รออะไรล่ะครับ
โอ้
เป็นเกตมาแล้ว อู้แรงแท้
ว่าโอ้โหพีที ไป เลยเลย จะอยู่หรือจะไปวันจันทร์นี้ ยังไง ดูไงกรุ๊ปเลย โยกแล้วโยกอีกนั่น มาอีกไหมเนี่ย มาอีกไหม จอดแล้วเหรอ
ใช่แถมฟรีด้วย ไปงา ครับ เที่ยว
อ๋อ มีงานนอก มีงานนอกอีก ไปก่อนแล้วเดี๋ยวนั่งไปกับบ่าวออย ล้างบ้างรถอะล้างบ้างหน่อย รถอะขับรถอะล้างด้วย สบายสบายครับ โอ้ สวัสดีครับ เอาบ่เอาบ่ เอาบ่ <laughs> ไปด้วยนะออย ไปด้วย เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยว พี อี พี อี เจอกันใหม่ครับ